หลังจากที่ผมตีรังเมื่อกี้เสร็จนะครับ ก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับผม มาเจอตัวครับ นี่ครับตามดอกหญ้านี่ครับผม มีตัวผึ้งนะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวคงต้อง ตามมันคลิปหน้านะครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาจุดเมื่อวานกันนะครับผม วันนี้กลับมานะครับผมไม่มีตัวนะครับ น่าจะยังเช้าอยู่นะครับผม ผึ้งน่าจะออกมาเอาตอนประมาณ น่าจะประมาณสักเที่ยงๆนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้านะครับยังไม่มีตัวออกมานะครับผม แต่ว่า ผมจะสำรวจป่าแถวๆนี้ดูก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ดูว่าบินไปทางไหนนะครับ รีบกลับครับเมื่อวาน วันนี้ถึงจะกลับมาดูใหม่นะครับ มาเร็วไปหน่อยครับผม ยังไม่มีตัวออกมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเดิน ดู ป่าใกล้ๆแถวๆนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยออกมาดูตัวนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเราจะดูในป่าตรงนี้ก่อนนะครับ เคยมีคอนเก่านะครับผม แถวๆนี้ครับผม เดี๋ยว เราเข้าไปดูตรงนั้นก่อนเลยนะครับ คอนเก่าน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับผม ไปดูกันครับผม เนี่ยครับคอนเก่าครับผม ไม่อยู่นะครับ อันนี้ คอนนี้ ไม่มาหลายปีแล้วนะครับผม ล่าสุดก็ประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับผม ปีนี้ ก็ไม่มานะครับ ดูไปเรื่อยๆครับผม เพราะตัวเยอะมากนะครับเมื่อวานครับผม โอ้ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันครับผม โอ้อย่างนี้ ดีเลยครับอย่างนี้ครับผมไม่ต้องตามนะครับ โอ้น่าจะเป็น นี่ครับ ต้นเก่าอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันเองครับผม ก็น่าจะใช้ได้แล้วด้วยนะครับ นี่ครับ ครับผมดูตัวแล้วนะครับไม่มีตัวออกไปเลยนะครับผม อยู่ใกล้ที่เดิมนี่เองครับผม อย่างนี้ง่ายครับผม ดูอย่างนี้เดินเข้ามาดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ตายรังครับ ตีครับผม นะครับ อ๋อถ้ามองมานี่ผมก็น่าจะเห็นนะครับ นี่ครับรถจอดอยู่ตรงนี้ครับผม พอดีผมเดินไปทางนู้นก่อนนะครับ ถ้าเดินมาตรงนี้น่าจะเห็นเลยนะครับ ค่อนข้างจะเด่นอยู่นะครับ โอเคครับเตรียมของลุยกันครับ ครับผมตอนนี้ก็จุดครบเรียบร้อยครับผม ไปครับลุยครับผม เจอกันบนต้นครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ดูกันครับผม แก่หรือเปล่า โอ้ หมดกันครับผม โอ้โห ไม่มีเหลือยักสักอย่างเลยครับผม แย่เลยครับ ไปทิ้งรังหนีแล้วนะครับผม ตกลงแห้วนะครับ นี่ครับผม หมดกันนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับผม แห้วครับวันนี้ เสียดายครับ นี่ครับหัวใหญ่นะครับ แต่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม โอเคครับผม ลงครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ